มาทศพล
ฮะ
นั้นนี้เรามาแหล่อวยพรแบบขำๆกันดีกว่า
อ้าวได้ได้ได้ สวัสดีสวัสดีบรรพต
สวัสดีสวัสดีทศพล
วันนี้เรามากันสองคนนะ
แล้วแม่นามนละอีกคนเป็นใคร
แน่ลุงสองคนของสายตาละไม่ดีหนูชื่อยิปซีจำไม่ได้เรื่องไง แล้วลุงสองคนละเป็นใครมากันทำไมให้เกะกะลูกกะตา
โอ้โห บอกแล้วไงอย่าไปยุ่งกับเขา
อ๋อก็อยู่ดีๆไม่ชอบดีเนี่ยเราจะเสียแก่อยู่เนี่ย
อุ้ยมาด้วยกันดีๆจะทะเลาะกันซะแล้ว
โอ้ยแล้วมาทำอะไรกันล่ะ
ก็จะมาแหล่อวยพรเขา
ก็อวยพรกันไปสิมาแขวะหนูทำไมเดี๋ยวก็ขวิดซะนี่
ทำเป็นนกเพนกวินเชียว
อืมแพ้
โอ้ยดีนะดีเขาไม่บอกว่าควาย
เออลองเถอะเดี๋ยวเขางอก
จะขออวยพรนะเอ้ยสักกลอนหนึ่งให้ท่านซาบซึ้งชีวิตสดใสให้ใจใสแจ๋วเหมือนแก้วเจรไนจะคิดสิ่งใดละให้สบอารมณ์
เวลาร้อนก็ให้มีคนพัดมะนาวจัดแล้วก็ให้มีผ้าห่มจะเล่นว่าวขอให้มีลมมีดไม่คมละให้มีหินมาคอย
จะทอดกระทะขอให้มีปลาทู
เฮ้
จะทอดปลาทูแล้วขอให้มีกระทะ
เฮ้
ถูกแล้วจะเฮ้ยทำไมยะเนี่ย